สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันจันทร์ที่ 23 ธันวาคม 2567 วันนี้นะครับจะตรงกับวันแรม 8 ค่ำเดือนอ้ายปีมะโรงงูใหญ่ชนสาเทวดาผู้ชายนะครับผม วันนี้เป็นวันพระนะครับวันนี้สวดมนต์ไหว้พระนะทำบุญกันเยอะๆเนาะนะครับ วันจันทร์นั้นสร้างขึ้นจากนางฟ้า 15 ตนนะฮะบดป่นเป็นผงธุลีห่อด้วยผ้าแพรสี เหลืองอ่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว จึงมีอัญมณีเป็นบุษราคัมนะครับทิศที่เป็นมงคลวันนี้จะเป็นทิศ ตะวันตกเฉียงใต้นะครับแล้วก็ ทิศที่ มีอำนาจวาสนาคือทิศใต้นะครับผมวันนี้นะแต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง 7 วัน แล้วก็เลขนำโชคสีมงคลวันนี้นะครับ คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่าขอเคลียร์พลังงานนะครับผม ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์นะครับไม่จำกัดเวลาและคำถามนะครับแล้วก็นะ โดยใช้ศาสตร์มหาสตเลข7ตัว9ฐานเป็นศาสตร์ดูดวงแบบโบราณแล้วก็ไพ่ยิปซีเจาะดวงชะตามีค่าใช้จ่ายที่599 บาท ใครสนใจคุณผู้ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับสามารถติดต่อทาง inbox ของแต่ละแพลตฟอร์มที่คุณรับชมอยู่และนะครับโอนเงินจองคิวมาไว้ก่อนได้เลยนะครับผม นะ สีนำโชคนะครับดึงดูดการเงินของคุณในวันนี้ก็จะเป็นสีเทาดำส่วนสีที่ดึงดูดในเรื่องของความรักจะเป็นสีม่วงสีที่นะครับ เสริมอำนาจวาสนาก็จะเป็นสีเขียวและสีฟ้าสีที่ห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีแดงครับผมเลขนำโชคนะครับวันนี้ก็ได้แก่เลข2เลข4เลข7เลข8เลข5เลข9และเลข6นะครับผม สาธุพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะครับใครที่อยากจะรู้ดวงชะตาอยากให้ครูบาอาจารย์เปิดไพ่ให้แม่นๆนะครับนะตั้งจิตอธิษฐานชมจนจบและช่วยกดไลค์กดหัวใจกดแชร์อธิษฐานจิตมานะครับ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ว้าวได้ไพ่ The Magician เป็นไพ่ที่ดีเป็นไพ่แห่งความรู้นะครับ พลังงานไพ่บอกว่าวันนี้นะงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จคุณต้องใช้ปัญญาในการแก้ไขปัญหาทำให้งานของคุณนั้นประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะครับการเงินนั้นอยู่ที่ปากนะครับคำพูดดีนะครับมักจะมีโชคลาภสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังในเรื่องของการอดนอนหรือว่าทานน้ำน้อยความรักคนโสดวันนี้จะมีคนเข้ามาชอบคุณเยอะนะครับนะเพราะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์พูดเก่งพูดดี คนที่มีคู่วันนี้นะครับนะความรักนั้นอยู่กับมืออยู่แล้วนะครับมีความรักดีๆเข้ามานะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระพิฆเนศปางประทานพรนะครับแล้วก็ บูชาพระปางถวายเนตรถวายสังฆทานอันมีน้ำฉันน้ำใช้ก็จะดึงดูดโชคลาภให้ได้เป็นอย่างดีท่านที่เกิดในวัน จันทร์ครับ ได้ไพ่10ไม้เท้านะครับ พลังงานไพ่วันนี้จะบอกเลยนะครับว่าการงานของคุณนั้นต้องกระจายงานดีๆ อย่าแบกเอาไว้คนเดียวเพราะมันจะหนักและเหนื่อยนะครับนะวันนี้ทำอะไรก็มักจะมีโชคลาภนะครับนะความสำเร็จรออยู่ การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้นะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับ แต่ก็อย่าแบกไว้คนเดียวนะ สุขภาพนะครับ วันนี้มักจะเกิดจากความเครียดที่คุณมักจะคิดทุกอย่างแล้วหอบโลกเอาไว้คนเดียว ความรักคนโสดนะฮะวันนี้รักพี่เสียดายน้องอะไรก็ฉันจะอุ้มหมดเลยนะครับ คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักมักจะต้องค่อยๆคุยกันแยกแยะในหลาย ๆ เรื่องอย่าไปแบกอย่าไปเหมารวมมันจะเครียดนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้องค์พระ ปางห้ามญาติแล้วก็นะไปทำบุญนะถวายสังฆทานยานะครับ ปล่อยปลาสัก10ตัวก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดีครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ ได้ไพ่ เดวิล นะครับ วันนี้กิจการงานของคุณต้องระวังในเรื่องของ ความขัดแย้งการถูกหลอกนะครับ หรือจะถูกแทงข้างหลังจากเพื่อนร่วมงาน เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับนะ รู้หลบเป็นปีกหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้ถ้าลงทุนก็มักจะมีโอกาสขาดทุนสุขภาพนะครับ ในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของความเครียดหรือว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของคอเลสเตอรอลความดันนะครับ ความรักคนโสดนะครับ ในวันนี้นะ ให้ระวังคนที่มีเจ้าของจะเข้ามาหาคุณนะครับ คนที่มีคู่วันนี้มักจะมีคนเข้ามาแทรกในความรักของคุณทำให้ความรักคุณนั้นยุ่งยากแล้วก็เครียดด้วยนะครับ วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับ องค์พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคนะครับ แล้วก็ไหว้พระปางไสยญาตินะครับ อย่าลืมไปตักน้ำมนต์มาอาบด้วยนะครับทำบุญ สังฆทานด้วยนะครับ เพื่อที่จะคลี่คลายดวงชะตาตัวคุณเองได้นะ ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนครับ ได้ไพ่ราชินีไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ จะเป็นคนที่ทำอะไรก็มักจะต้อง perfect อยู่เสมอนะ งานประสบความสำเร็จงานดี จะมีโอกาสได้รับงานใหม่ๆ หรือเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง การเงินก็เช่นกันนะครับ วันนี้คุณต้องบริหารจัดการดีๆนะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับ แต่การเงินก็เป็นคนหาเงินคล่องอยู่ สุขภาพนะครับ วันนี้นะให้บำรุงร่างกายกันหน่อยนะ พักผ่อนให้เพียงพอครับ ความรักคนโสดวันนี้นะคุณเป็นคนเก่งจึงมีคนมาชอบเยอะ คนที่มีคู่นะครับ วันนี้นะคุณเป็นคนที่นะครับสามารถที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของครอบครัวได้เป็นอย่างดี วันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับ พุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรและอย่าลืมไปถวายสังฆทานนะครับ อันมีน้ำฉันน้ำใช้ด้วยก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาได้เป็นอย่างดี ท่านที่เกิดในวัน พฤหัสบดีครับ โอ้โหได้ไพ่6ดาบวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการแก้ไขเพราะฉะนั้นงานก็นะที่มีอุปสรรคอยู่ที่กำลังเจอปัญหาก็จะมีการแก้ไขในทางที่ดีครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ ที่ติดขัดเงินหรือว่าที่เจอปัญหาเรื่องของการเงินวันนี้ก็จะเจอทางออกที่ดีนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังในเรื่องของการทานน้ำน้อยบำรุงร่างกายกันด้วยความรักคนโสดที่มีปัญหาในความรักคนคุยวันนี้ก็จะดีขึ้นนะครับนะสมหวังครับคนที่มีคู่วันนี้ความรักของคุณนั้นแฮปปี้นะครับมีความสุขนะฮะต้องหมั่นพูดคุยแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางสมาธิ นะครับแล้วก็ ไปปล่อยนกปล่อยปลาด้วยก็จะยิ่งดีนะครับผมเพื่อเป็นการเสริมดวง ของคุณเองครับท่านที่เกิดในวัน ศุกร์ครับ วันนี้ได้ไพ่9เหรียญวันนี้กิจการงานของคุณนั้นเป็นไพ่แห่งการค้าขายหรือการมีโชคลาภนะเพราะวันนั้นวันนี้เนี่ยเขาบอกว่าตั้งใจทำงานแต่คุณมักจะเป็นคนที่สันโดษหน่อยนะวันนี้นะครับต้องทำคนเดียวพึ่งใครไม่ค่อยได้ นะครับแต่งานดีครับ การเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับจะหยิบจะจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะครับนะค้าดีขายดีมีโชคมีลาภสุขภาพนะครับวันนี้ค่อนข้างจะดู เครียดหน่อยเนาะเพราะกำลังคิดเยอะนะครับมีความเครียดเยอะ ความรักคนโสดนะครับในวันนี้ยังไม่อยากเจอใครหรือยังไม่อยากมีใครเข้ามาวุ่นวายหัวใจคนที่มีคู่วันนี้อยากอยู่คนเดียวอยากแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์ พระแม่ลักษมีนะครับและพระปางรำพึงนะครับจะได้มีโชคมีลาภมากขึ้นนะครับหรือเทพที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะครับท่านที่เกิดในวัน เสาร์นะครับ ได้ไพ่10ไม้เท้าวันนี้กิจการงานของคุณโดยภาพรวมพลังงานไพ่นี้ต้องคอยแก้ไขปัญหานะครับนะแล้วก็สำคัญก็คืออย่าไป แบกอะไรเอาไว้หมดนะครับนะค่อยๆคลี่คลายค่อยๆวางแผนที่จะเคลียร์งานต่างๆนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับ แบกรายจ่ายไว้เยอะเลยแต่ต้องวางแผนดีๆแล้วจะดีขึ้นครับสุขภาพนะครับวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่ปวดคอนะครับ แล้วก็ความรักคนโสดวันนี้ยังไม่ค่อยอยากมีใครยังไม่ค่อยอยากเปิดใจคนที่มีคู่นะครับวันนี้อาจจะมีความเครียดนะครับเนาะจากปัญหาครอบครัวแต่เชื่อว่าทุกอย่างแก้ได้ครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับไหว้พระภูมิเจ้าที่ และต้องขยันในการทำงานนะครับถึงจะดีวันนี้อย่าลืมไหว้พระทำบุญกันด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ